ในที่สุดนะครับ Nintendo Switch eShop เนี่ยก็ทำการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วในประเทศไทยนะครับผู้ชมสามารถเข้าไปจากตัวเครื่องนะของตัว Nintendo Switch สอง ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยู่ประเทศอื่นแล้วก็อยากจะย้ายมาลุงแมวจะแนะนำว่าวิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือเข้าไปในเว็บไซต์เนอะแล้วก็ไปทำการย้ายประเทศนะครับ select country ให้มันเป็นตัวประเทศไทยนะครับ แต่ว่าหลายๆคนจะติดว่าทำไม่ได้นะ ก็แนะนำว่าให้ไปปิดตัว Auto Renew นะครับของตัวเอ่อ subscription นะ Nintendo Switch Online ไม่ว่าจะเป็น Expansion Pack หรือว่าออนไลน์ปกตินะครับ ก็ไปปิดไว้ก่อนนะแล้วก็เข้าเข้าไปทำการย้ายประเทศมันก็จะง่ายกว่านะครับ ตอนนี้ลุงแมวย้ายแล้วเรียบร้อยเลยเรามาดูกันว่าแล้วมันมีอะไรเด็ดบ้างนะครับ ก็มีราคาให้เรียบร้อยนะ แต่ว่าลุงแมวก็สมัครไว้แล้วนะ ใครกังวลนะครับว่าตัวเอ่อ Nintendo Switch Online ที่สมัครไว้นะครับ มันจะใช้ได้อยู่หรือเปล่านะ ของลุงแมวก็ยังใช้ได้นะครับ เมื่อกี้ลุงแมวเปิดดูอ่ะของลุงแมวนี่ใช้ไปได้ถึงปี สองพันยี่สิบหก เลยมั้งก็คือไม่ต้องกังวลนะครับว่าต้องไปสมัครใหม่หรือว่าต้องทิ้งตัว Nintendo Switch Online Membership ตัวเก่านะไม่ไม่ไม่ต้องนะครับ ก็คือสามารถทำได้เลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะสมัครใหม่เนี่ยก็มีราคาเหมือนที่เห็นนะครับ ก็คือถ้าเกิดสมมติว่าเป็นนี่นะ individual membership นะครับ ก็คนเดียวนะอยู่ที่ หนึ่ง เดือน เก้าสิบเก้า บาทนะ แล้วก็ไล่ไปถึง หนึ่ง ปีนะครับ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ในขณะที่ถ้าเกิดเป็น family membership นะครับ ก็ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ แต่ว่าที่ลุงแมวสมัครอยู่เนี่ย ปกติมันคือข้างล่างนะ ก็คือเนี่ยนะ ที่มันเป็นบวก expansion pack ท่านผู้ชมก็จะได้ตัวอัปเกรด Zelda เอ่อ Tears of the Kingdom กับ Breath of the Wild ให้มันเป็น Switch สอง ฟรีนะครับ เล่นออนไลน์ได้นะ แล้วก็เล่นตัวอื่นๆใดๆนะ พวกเอ่ออะไรล่ะ เกมเก่าๆนะครับ ได้มากกว่าข้างบนนะนะ ก็ลุงแมวแนะนำตัวนี้มากกว่านะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อปีนะครับ หนึ่งคนนะ แล้วก็ก็ถือว่าโอเคนะ ก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ แล้วก็ตัว Family Member เนี่ยอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า อันนี้คือกรอบราคาก็จะประมาณนี้นะ อันนี้เป็นแบบคลิปด่วนนิดนึงนะ ขออภัยแล้วก็ได้บรรยากาศร้านกาแฟไปด้วยเข้ามานะครับ อันนี้ผ่านจากตัว Nintendo Switch สอง นะ ก็เท่าที่ลุงแมวดูราคานะนี่นี่ราคานะครับ ก็ถือว่าน่าจะไม่เท่ากันทุกอันนะ แต่ว่าก็มีความใกล้เคียง ลงมาจำได้มันประมาณ แปดสิบ เหรียญถูกไหมพอมัน แปดสิบ เหรียญปุ๊บอะพอมาถูกทำให้เป็นตัวเอ่อเงินไทยนะก็จะประมาณนี้ถูกไหมครับ แล้วมันก็จะมีกลุ่ม เจ็ดสิบ เหรียญนะ เจ็ดสิบ เหรียญก็พวกเซลดาเห็นไหมก็ถ้าเป็น Switch สองนะครับ สองพันสามสิบ บาทเนอะเนี่ย Donkey Kong สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเนอะน่าสนใจเหมือนกันว่าทำไมราคามันไม่เท่ากันนะครับ ก็แต่ว่ายืนพื้นน่าจะหนึ่งสองหนึ่งเก้าศูนย์คิดว่านะ อันนี้คือแปลหยาบๆจากตัว เจ็ดสิบ เหรียญนะครับ แล้วก็ แปดสิบ เหรียญก็น่าจะเป็นแถวๆเนี้ยนะ สองสี่สามศูนย์ นะครับ ท่านผู้ชมคิดยังไงกับตัวราคานี้บ้างมันโอเคหรือเปล่านะครับ แล้วก็ มีตัวเนี่ยอย่างเช่น เอ่อ Drag and Drive เนี่ยนะ สี่ร้อยหกสิบ บาทก็โอเคนะ ก็น่าสนใจอยู่ น่าสนใจอยู่ แล้วก็จะมีพวกเกมแบบอย่างเงี้ย พันสามร้อยห้าสิบ อะไรเงี้ยนะ ความเจ๋งก็คือเป็นเงินไทยแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องคำนวณกันหลายรอบนะ แล้วก็เวลาตัดบัตรเครดิตก็คือตัดราคานี้เลยนะ ไม่ต้องกลัวว่า เอ่อ ซื้อแล้วจะโดนบวกชาร์จบัตรเครดิตอีกหรือเปล่านะครับ แน่นอนว่าใช้บัตรเครดิตไทยได้ด้วย ไปดูเซลล์กันเลย พอลุงแมวเจอนะ ตอนนี้เซลล์มีอยู่ ห้าสิบ อันนะครับ นี่แล้วก็เป็นเงินไทยเห็นไหมตัว Final ต่างๆนะ นี่เป็นเงินไทยหมดเลย Octopath Traveler นะครับเหลือเจ็ดร้อยเก้าสิบหกบาท พอมันเป็นเงินไทยอ่ะ มันก็ให้ความรู้สึกอีกแบบเนอะ จากคนที่อาจจะไม่ได้คุ้นมากนะบนหน้าจอของตัว Switch อ่ะ พอมันเป็นอย่างนี้ก็รู้สึกว่า เออ มันก็โอเคนะ มันก็ดูน่ากดนะ เรากดโชว์สักอันดีไหม ไม่ดี ไม่ดี เราควรจะมีสตินะ อย่างเช่นเงี้ย พานอ พาน ราโนมาไซส์เนี่ยนะ โอ้โห สามร้อยสิบ บาท ปุ๊บ ถ้าลุงมาอยากจะซื้อ เดี๋ยวลองดูนะ ปุ๊บ อ๋อ ก็ให้ ตอนนี้ยังมีสองอันนะครับ ไม่งั้นเนี่ยก็ใช้ PayPal นะ อ๋อ ใช้ได้สองอันนะครับ อืมๆ น่าสนใจก็สร้างความสะดวกสบายนะ นี่เกมเก่าๆมากมายนี่ โอ้ ก็นั่นหมายความว่ามีทั้งเกม Switch หนึ่ง แล้วก็ Switch สอง นะ แล้วเมื่อกี้ลุงแมวก็ลอง search ดูนะ อย่างเช่นแบบ ลุงแมวคิดว่าเกมอ่ะมันมีไม่ครบนะ หมายถึงว่าถ้าเกิดเทียบกับ store อื่นแต่ละประเทศเนี่ย เห็นไหม มีอันเดียวนะครับ มีอยู่เจ็ดเกมนะ มี ที่เราซื้อไปแล้วนะครับ มีภาคศูนย์ ภาค อืม ห้า ภาคสี่ ห้าร้อยสี่สิบบาท ก็น่าจะประมาณ ลุงแมวเราว่าน่าจะมาจากประมาณสิบห้าเหรียญ นี่ไง เฮ้ย ไม่ใช่ นี่ครับ Two Point Campus เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะ ถือว่าโอเคไหม อันนี้ก็น่า น่าสนใจอยู่นะ มีภาษาไทยด้วยนะครับ เกมนี้ก็ โอเคอยู่นะ โอเคอยู่ เกมทั้งหมดถ้าตาม list นี้มันเท่าไหร่ เขาไม่ได้บอกจำนวนเกมนะ All recent release นะครับ ไม่แน่ใจว่ามีเยอะเท่ากับ store ประเทศอื่นๆหรือเปล่านะ เพราะว่าแต่ละ store เนี่ยก็จะมี character ที่ไม่เหมือนกันใช่ไหม อืม อืม คิดยังไงก็ แบ่งปันกันมาได้นะ มีอันเดียวเลยแฮะ ถ้าเราอยากจะลองเล่นภาคศูนย์เนี่ยก็ยังไม่มีนะ เออ อันนี้ก็อาจจะเป็น character ของ store ที่เป็นเปิดใหม่นะครับ แต่ว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราคาดหวังว่า store เดียวแล้วก็จบเลยเนี่ยก็ไม่ใช่นะ มันก็ นี่แหละเป็นประเด็นอยู่ ยังไงกับ store ใหม่ของ Switch บ้างนะครับ ก็แบ่งปันกันมาได้สนุกสนุกแมวลาไปแล้ว สวัสดีครับ